สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านมาพัฒนาสายพันธุ์ปลากัดที่มีชื่อว่าปลากัดเผือกนะครับ ปลากัดเผือกนะครับเป็นปลากัดที่ถูกพัฒนาข้ามสายพันธุ์ระหว่างปลากัดป่าและปลากัดโค้ยนะครับ ไปดูพ่อแม่พันธุ์ที่ผมจะใช้ก็จะเป็นพ่อแม่พันธุ์ที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับ ตัวผู้จะเป็นลูกช้อนป่าใต้หางลายนะครับ ถ้าเกิดภาพไม่ชัดเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพตอนที่พองเอาไว้ให้นะครับ ส่วนนี้นะครับก็จะเป็นตัวเมียครับ เป็นปลากัดสีหลุดนะครับ หลุดมาจากคอกปลากัดโค้ยนะครับ ออกมาเป็นหางลายกระโดงลายชายน้ำลายแบบนี้นะครับ แต่ก็ยังมีความเป็นใสๆอยู่นะครับ ผมก็เลยจะเอามาทำในวันนี้เผื่อว่าจะหลุดออกมาหลายแบบนอกจากปลากัดสีเผือกนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลงเทียบเลยนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะมาเพาะในลังโฟมนะครับ ผมก็ได้จัดบ่อทิ้งเอาไว้สักประมาณ 2-3 วันแล้วครับ ใส่ใบหูกวางไปนิดหน่อยให้น้ำออกเป็นสีเหลืองๆนะครับ ไม่ทราบว่าชัดหรือเปล่า นี่นะครับ ใส่พืชน้ำไว้นิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องรกมาก แล้วก็อันนี้จะเอาไว้ใช้ในการเทียบเพื่อลดความก้าวร้าวของปลากัดนะครับ นี่ครับ สังเกตไข่ตัวเมียนะครับ ผมขนเอาไว้นานแล้ว ในวันนี้นะครับ ผมก็จะเอาตัวเมียนะครับ เอาไว้ด้านในก่อนแล้วกันนะครับ ใส่มาเลยครับ เดี๋ยวระดับน้ำมาดูกันนะครับ ว่าผมจะใช้เท่าไหร่ ก่อนที่จะนำมาปล่อยก็อย่าลืมให้อาหารปลาด้วยนะครับ โอเคครับ ระดับน้ำนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ประมาณข้อนิ้วอะครับ ประมาณนี้ครับ หรือว่าบางท่านอาจจะใช้เป็น1 ใน 3ของภาชนะก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าผมจะเน้นน้อยนะครับ เนื่องจากไม่ใส่ออกซิเจน ปลาตัวผู้จะได้ไม่ต้องทำงานหนักนะครับ ทีนี้ก็ปล่อยเอาไว้ครับ แล้วเดี๋ยวตอนเย็นเรามาปล่อยให้ตัวผู้กับตัวเมียรัดกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มกว่าแล้วนะครับ ผมเพิ่งมีเวลาว่างนะครับ ผมก็จะปล่อยไปเลยนะครับ หากทุกท่านชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ